ก่อนป้าโลดว่าซั่น
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยโทรให้ผัวเพิ่นมารับ
เออ
ผัวเพิ่นก็เมาบัดนี้
อืมเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
อั่นเมียขับบัดนี้ผัวขึ้นรถบ่ได้
โอ้ มอไซค์น่ะ
จ้า จ้าผัวเตี้ยนั่นแหม
เออบ่เชื่อขึ้นบ่ได้ ดิ่งบ่ได้อือ
อันย่าอันย่างอ้อมรถอ้อมไปอ้อมมาอีนกว่าอีนกว่าลุงไอ้นกอุ้มขึ้นบ่ว่าซั่น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเมียเพิ่นว่าถอยขึ้นไปทางโน้นฟุตบาทอั่น
อืม แต่ลิโตนเนาะ
คุณธรรมเนี่ย
แต่ลิโตนเนาะ
โลกเนาะ
อีนกมันใส่ใหญ่โตซุมื้อ
อืม
เป็นหยังคือเอาคันใหญ่ไปรับเลาซะซั่น
คันใหญ่แหน่ก็คันเดียวล่ะมัน
เอามอไซค์เลานั่นแหมคันขาวเลา
คันไฟ
สูง
นั่นล่ะ
เตี้ยๆหั่นแหม
มันสูง
ตอนเลาเตี้ยเลาขึ้นบ่ได้
เพราะว่ามอไซค์เลาน่ะมันสูงอยู่แล้ว ก็ยายติ๋มน่ะ มอไซค์น่ะ
บ่คันน้อยๆหั่นแหม
บัดนี้คันใจคันจะให้ขับก็ย้านพาเมียล้ม
อืม
อืม
เมา
ยั้งบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
เมาแล้วว่าติ
อืมบัดนี้ให้ผัวอั่นบัดเมียขับผัวก็ขึ้นบ่ได้ลนบดลองลองกล้องอ้อมไปทางอ้อมทางนี้
อ้อมไปจั่งใดก็ขึ้นบ่ได้
บัดนี้ได้เว้ากันบ่ล่ะ กับยายติ๋มถามจาม ได้เว้ากับบักยายติ๋มบ่
บ่
เด้
บ่เว้าเลย
สิว่าเราบ่รู้ล่ะมั้ง ก็แล้วแต่เรื่องของเขาล่ะ นี่ยายถามซื่อดอก
จ้ะ
อันนี้พอดีเนาะส้ม
บ่ว่าต้องไปนำมันดอก
อืม
นำมันบ่มัน
อืม
อืมหามันถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นล่ะ
มันมีเงินมันก็สิอืม ทำเนาะ
มันเกินคาดมัน
หามันถูกรางวัลที่หนึ่งก็สิมาแล้วนะ
บ่แน่ล่ะ ศรีบุญเรืองเด้อล่ะ ใกล้แล้ว ใกล้บ้านเราแล้ว
หนูยังว่าอยู่เดะคันซ่าๆไปแน่ยังอยากไปเล่นนำมันอยู่
คือศรีบุญเรือง อืม ไปโลดว่างว่าง บ่ควรไป
โอ้ยนั่งกินข้าวมา
ตามหามันได้ตั่ว มาหา
นั่งเป็นไห้เป็นไห้
มันมานอนอยู่นี่
หนูถามว่าเป็นกุ้ง
อ้อเหยียดขาลากซากอยู่ยังกินข้าวพุ่นล่ะ
สิให้กุ้งกลับคืนมาบ่กุ้งสิให้กลับคืน
พุ่นล่ะ
อืม
มึงขาอย่ามเด้อ
มาบ่ว่า
อือ ๆ ๆ ว่าหยัง
แล้วแต่บุญวาสนาแม่
ได้เก็บขา
อ๋อ รู้จักเว้า
บ่เป็น
รู้จักเว้าเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วเป็นหยังอืม
อืม
แม่ก็สั่งเลาอยู่ดอกเลาบ่ใส่หนี้ให้กุ้งดอกนะ
อือ ๆ บ่